สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับการสรุปข้อมูลอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับนั่นก็คืออีเวนต์เครมอนะซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างน้องเครนะครับซึ่งก็จะอยู่ใน squad เดียวกับน้องเบนะครับโดยที่เนื้อหาใน patch patch นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเขามีการ spoil จาก Official เลยนะอย่างเป็นทางการ Official spoil เรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อมูลให้เพื่อนๆฟังกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทและเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารักและสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มีสองลายให้เลือกสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสั่งซื้อสองใบส่งฟรีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center Official ได้มีการประกาศอัปเดตวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับผมโดยที่จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะครับก็คือตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะถือว่าปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับจะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนั่นก็คือน้องเครซึ่งก็จะเป็นตัวละครตามในภาพนี้เลยนะครับจริงๆหลายคนน่าจะรู้จักกับน้องแล้วเพราะว่าเบกับเคลเนี่ยโผล่มาในอีเวนต์ของ One More Time แล้วนะครับผมก็ถือว่าเข้ามาเร็วกว่าที่ผมคิดนะสำหรับน้องเครนะเครเนี่ยจะเป็นตัวละครคลาส supporter ใช้อาวุธ เอส เอ็ม จี นะครับผมก็ ปืน เอส เอ็ม จี มันเป็นปืนแนว support อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการถือ เอส เอ็ม จี เนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรสักเท่าไหร่นะถ้าอยู่ในคลาส support นะเออถ้าเป็น attacker นี้อาจจะปาดเหงื่อกันหน่อยนะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับอยู่ในบริษัทเตต้าไลน์นะเตต้าอีกแล้วนะครับตู้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดสองสัปดาห์นะครับเป็น mini event นะก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะใน patch เก่าเนี่ยผมได้เคยพูดไปแล้วนะว่าตู้อลิสเนี่ยจะคร่อมกับตู้อะไรบางตู้นะซึ่งผมมั่นใจมากๆเลยว่าตู้จะอยู่ทั้งหมด สิบสี่ สัปดาห์ก็คือตรงตามที่ผมวิเคราะห์เป๊ะเลยนะครับผมใครอยากจะเปิดอลิสก็สามารถเปิดได้ส่วนทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับตู้โซดากระต่ายวิบวับตัวละครคอ meta shotgun ใน patch ปัจจุบันตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีและอยากจะทำทีม shotgun ก็สามารถกดได้เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับโดยที่เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของความสามารถน้องเครกันบ้างเครจะเป็นตัวละครสนับสนุนที่สามารถปกป้องพันธมิตรจาก debuff และเพิ่มพลังโจมตีให้กับ เพื่อนของเธอได้ เหมือนกับตัวละครตัวนี้เลยครับ เอ็ดครับผม เอ็ดเนี่ยสามารถที่จะป้องกัน debuff จากศัตรูได้นะครับ โดยที่เอเนี่ยเข้ามาในช่วงของ Solo Raid Crystal Chamber ซึ่งสามารถที่จะใส่ Permanent Debuff ใส่เราได้นะ ก็คือเป็น debuff ที่ติดถาวร โดยที่เอเนี่ยเราจะเอามากัน debuff อันนั้นของ Boss Crystal Chamber นะ แต่ถามว่ามีคนใช้ไหม Top Serve คำตอบคือไม่มีใครใช้เลยครับ ซึ่งเครเนี่ยก็จะตกเป็นผู้ต้องหาใน patch patch นี้นะว่าจะ value พอหรือเปล่านะ แต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยคุณอาจจะไม่ถามผมก็ได้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะ เพราะว่าแค่คุณเห็นตัวละคร และชุดของน้องเครเนี่ยคุณก็กดกันแล้วนะสำหรับผู้บัญชาการส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าหุ่นแซ่บหลาย แต่ที่แน่นอนเนี่ยเขามาพร้อมกับ mechanic ใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือบรรทัดที่สองครับผม โดยที่เครเนี่ยสามารถเพิ่ม damage จริง หรือว่า True Damage ให้กับพันธมิตรได้นะครับผม ซึ่งจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมของ NIKKE ที่สร้าง damage จริงได้ สร้าง damage จริงได้มันมีอยู่กี่ตัวในเกมตอนเนี้ยทายคิดออกเร็วๆเลยก็คือลาพาร์ครับผมในขณะที่ฟีมาซึ่งได้ของรักมาจะสามารถโจมตีปกติเป็น damage จริงได้ และสามารถ buff damage จริงให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถในเรื่องของ damage จริงได้ ปัญหาก็คือฟีมาและลาพาร์เนี่ยเรายังไม่สามารถปลดของรักมา test ได้ว่ามัน value ขนาดไหนนะครับ และไม่รู้ด้วยว่า buff การเพิ่ม damage จริงเนี่ยทำงานยังไงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอบไม่ได้เลยว่า buff อันนี้ value มากแค่ไหนนะ ข้อมูลผมอาจจะยังไม่ลงลึกให้เพราะว่าข้อมูลยังไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าใครมีตัวละคร สอง ตัวนี้ที่ปลดของรักมาแล้ว สามารถเอามาให้ผม test ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครเนี่ยก็อาจจะต้องลอง test จริงดูก่อนนะครับ แต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจคือเกมเนี่ยพยายามที่จะขาย True Damage หรือว่า Damage จริงเพิ่มขึ้นใน patch ปัจจุบันเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น patch ก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นการขาย damage ชนิดนี้ครับ นั่นก็คือ damage กระจาย ซึ่ง damage กระจายเนี่ยผมอาจจะไม่พูดเยอะนะ แต่ว่าอันนี้recap ให้ฟังก็คือโทนี่เนี่ยเข้ามาหลังจากที่อีเล็กเข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งอีเล็กเนี่ยสามารถที่จะ buff damage กระจายได้นะ ซึ่งตอนที่ buff เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังสงสัยนะว่า buff value ไหม แต่ผลปรากฏว่าตอนนี้คือเราสรุปได้แล้วครับว่า buff มันค่อนข้าง value ที่เหลือก็คือแค่การเก็บ damage กระจายว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันสามารถเก็บ damage กระจายได้เยอะหรือเปล่านะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้แล้วกันนะสำหรับ damage สะสมแล้วก็ damage กระจายนะผมสรุปข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครซึ่งเป็นตัวละครที่ buff True Damage เนี่ยและตัวละคร True Damage ในเกมหรือว่า Damage จริงเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยเนี่ย ถ้าสรุปแบบเร็วๆเลยนะก็น่าจะเป็นตัวละครที่สามารถข้ามได้แต่ทำมาดักสุลต่านหรือว่าสายสะสมที่กลัวว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเกมเนี่ยอาจจะขายตัวละคร limited ที่ทำ True Damage ได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมแล้วก็เคลย์ก็จะเป็นตัว core ในทีมนั้นๆหรือเปล่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ถ้ามองใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าถ้าอ่าน skill แค่นี้เลยนะสามารถข้ามได้แต่ผมคิดว่าเกมมันขายอย่างมีนัยสำคัญนะก็คือเขาจะทำมาดัดหลังสำหรับคนที่ไม่ยอมกดไว้หนึ่งตัวอันนี้ผมคาดการณ์อย่างนี้นะ dev เขาน่าจะคิดมาประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่าก็เดี๋ยวผมจะทำสรุป patch ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าคุณควรจะกดหรือไม่กดดีนะครับ <laughs> สำหรับตัวละครตัวนี้นะแต่เป็นตัวละครธรรมดานะครับผมซึ่งความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่ Official Spoil ครับผมนั่นก็คือ costume ใหม่ Maiden ใต้ตะวันซึ่งหมายความว่าเมเดนของเราเนี่ยก็จะได้ชุดใหม่นะครับผมแล้วก็เขียนคำว่าใต้ตะวันแน่นอนก็คือขายอีเวนต์ summer ครับผมหมายความว่าเดือนหมายความว่าเดือนกรกฎาคมที่กำลังใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยค่อนข้าง confirm เรียบร้อยแล้วครับจริงๆเรียกว่า confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะว่า summer มาแน่นอนเพราะว่าเมเดนได้ชุดแบบ skin ซึ่งการที่เมเดนได้ชุดแบบเป็น skin เนี่ยก็มีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเมเดนเนี่ยเป็นตัวละครใน squad ของ Extensive ซึ่งเป็นเป็นหน่วยพิเศษเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะหน่วยพิเศษที่จัดการกับเหล่าผู้ผิดปกติที่เป็นภัยกับอาร์คอิงกฤษเนี่ยก็จะส่งหน่วย Extensive เนี่ยไปทำการรวบเอ่อคล้ายๆเป็นสายลับรวบตัวเอามาเข้าคุกอะไรพวกนี้นะซึ่งเมเดนเนี่ยโผล่มาในอีเวนต์ของ Dark Hero นะเพราะว่าทีม Electric Shock เนี่ยดันไปรู้ข้อมูลของ Material H นะอันนี้ผมอาจจะสรุปมาให้ไม่เยอะนะครับผมแต่เป็นว่าการมาของ Extensive เนี่ยอาจจะมีนัยสำคัญที่เราอาจจะได้เห็น ตัวร้ายที่เกมปูมาอย่างยาวนานนะครับอย่างซิกโซนะซึ่งซิกโซเนี่ยก็มีคู่กรณีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมไปถึงราชินีใต้พิภพด้วยนะอย่างโรซาน่าในปัจจุบันตอนนี้ก็คือตามล่าหาซิกโซเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับโมรันซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะอยู่ในอีเวนต์ของ Dirty Yard นะครับผมใครไม่ได้อ่านก็อาจจะงงหน่อยนะว่าซิกโซแม่งมายังไงนะก็เอาไปว่าขมวดปมให้เร็วๆประมาณนี้ละกันนะนั่นหมายความว่าตัวละครราชินีใต้พิภพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับที่อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะได้ชุดว่ายน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันต่อมาก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับนั่นก็คืออีเวนต์เครมอนะซึ่งก็พูดไปแล้วนะอีเวนต์อยู่สองสัปดาห์ก็คือเป็นมินิอีเวนต์นะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องว่าเบเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์ได้ในช่วงนี้เครเนี่ยจึงต้องไปเป็นตัวแทนของทีมรีไวท์เพียงลำพังนะครับถึงแม้ว่าเธอจะมีความฮึกเหิมในตอนแรกแต่ชื่อเสียงของทีมเนี่ยก็เริ่มแย่ลงนะก็อาจจะมีการคลายปมเรื่องของทีมรีไวท์ว่าทำไมแต่ก่อนเคยเป็นทีมดังเนี่ยถึงได้ตกอับมาถึงในปัจจุบันตอนนี้นะครับแล้วก็มีตัวหลักๆ key หลักเนี่ยอยู่แค่สองคนนั่นก็คือเบและก็เครซึ่งเป็นน้องใหม่นะครับผม การที่ไม่มีเบเนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากเลย นี่คือสิ่งย้ำเตือนที่ทำให้เคเนี่ยนึกถึงอดีตของตัวเอง ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหดหู่ นั่นก็หมายความว่าอีเวนต์นี้อาจจะไม่สดใสนะครับ จริงๆมันก็ไม่สดใสมาเกือบจะทุกอีเวนต์อยู่แล้วนะ <laughs> มีการเพิ่ม Dazzling Cupid นะครับผม นั่นก็คืออีเวนต์ของเทียกับนากะเข้ามาในคลังบันทึกนะก็สามารถที่จะมาอ่านย้อนหลังได้ มีการประกาศจู่โจมยูเนียนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ก็คือหลังจากที่อัปเดต patch หนึ่งวันนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆไปทำการเล่นคอนเทนต์วิ่งควายนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นสินค้าใหม่ปกตินู่นนั่นนี่นะ โอเค เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าตัวละครอะไรจะได้ชุดว่ายน้ำก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับผม และถ้าคิดเห็นยังไงกับน้องเคลก็สามารถคอมเมนต์บอกความรู้สึกลงไปในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันเช่นกันนะครับผมการที่คุณคอมเมนต์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของอัลกอริทึมของคลิปเนี่ยได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่คุณคอมเมนต์ก็ถือว่าช่วยโจดันโจแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot.